ใช้ชีวิตแบบ Ronaldo 24 ชั่วโมง มาดูกันว่าจะรอดหรือจะร่วง
เริ่มแรกคือการตื่น 6 โมงบอกเลยว่าไม่ชินมากๆ หลังจากตื่นนอนพี่โดก็ดื่มน้ำนะฮะอ่ะดื่มแล้วดื่มอีก จากนั้นต้องมีกาแฟสักแก้วก่อน cardio แล้วผมก็จะ cardio ตามพี่โดเลยนะฮะ 45 นาที cardio เสร็จมาทำ power nap นะฮะ นั่นก็คือนอน 90 นาที มาเริ่มกันที่มื้อเช้าขนมปังโฮลวีตไข่ต้ม แต่ Ronaldo ก็จะกินเป็นน้ำผลไม้อะไรพวกนี้นะ ผมเป็นน้ำวิตามินเลย ต่อด้วยกาแฟแก้วเล่นกับแมว จากนั้นมาฝึก weight training กัน ซึ่ง Ronaldo เนี่ยก็จะเน้น full body นะครับ แต่ก็จะเน้น core body และขาเป็นหลัก จากนั้นก็มาจัดอาหารเสริมหลังออกกำลังกายสักหน่อยเป็น plant-based นะครับ คนละยี่ห้อกับพี่โดเด้อ นอนอีกแล้ว 90 นาที แต่ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย นอนเสร็จก็ตื่นมากินอาหาร clean นี้ก็พยายามหาอาหารที่ใกล้เคียงที่สุดนะฮะ และที่พอจะกินได้ด้วย และไม่รอช้านะฮะ กินเยอะก็ต้องออกกำลังกายเยอะนี่เรามาซ้อมแบบฟุตบอลต่อเลย ซ้อมหลาย section มากๆนะครับ นี่สำหรับอันนี้ก็เป็นการวิ่งนะฮะ โอ้โห ต้องบอกเลยพี่โดนี่ขึ้นชื่อเรื่องการวิ่งเมื่อก่อนนะ และความคล่องตัวนี่ฮะชุบชุบชุบหลบแบบดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอลนี่โอ้โห บอกเลยว่านี่กลับมาซ้อมในช่วง 7-8 ปีเลย ไม่ได้ซ้อมนานมากต่อไปนะฮะ ต้องลูกโหม่งของพี่โดนี่โอ้โหทรงพลังจริงผมมาเจ็บหัวไปหนึ่งทีไม่ได้โหม่งนาน ปกติเล่นกลางรับก็ไม่ค่อยได้โหม่งโอ้โหโหม่งไปอีกทีเจ็บอีกทีนึงไปลุยกันต่อต้องมีอีกสักทีที่เราโหม่งสวยๆนี่จังหวะนี้ทุกคนรอดูมา พร้อมโหม่งแบบพี่โดไอชุบเอาบอลหายไปไหนนะเฮ้ย จากนั้นต้องมาดูลูกฟรีคิกและลูก power shot ของพี่โดนี่ท่าแม่งโคตรเหมือนทุกคน ถอนหายใจแบบพี่โดหนึ่งที แล้วบ่นว่าเราทำได้ สู้ และยิงลูกนี้โอ้โหไซออก ครั้งที่ 2 อย่าให้มีครั้งที่ 3 และยิงลูกนี้โอ้โห ออกทางเดิมเลย มีครั้งที่ 3 อย่าให้มีครั้งที่ 4 โอ้โหไซออกทางเดิม แถวบ้านเรียกว่าเบ้ซ้าย หลังจากออกเสร็จนะฮะเรามาจัดขนมปังโฮลวีตแล้วก็ทูน่าต่อเลย จากนั้นก็นอนต่อแบบพี่โด ตื่นนอนเสร็จก็เป็นเวลา relax ของพี่โดนะฮะเราก็ทำเหมือนกันเราก็ relax ดูอะไรชิลๆไปนะฮะแล้วก็จะมีเล่นเกมบ้าง ต่อด้วยมื้อเย็นไปดิ lean lean clean clean นะฮะดูไปดูมาแม่งเหมือนอาหารนกชัดๆเลย จริงๆพี่โดต้องว่ายน้ำนะแต่ผมไปหาสระว่ายน้ำไม่ทันนะฮะเลยมาสะบัดเชือกแล้วก็ body check การฝึกแบบพี่โดเนี่ยบอกเลยว่าโคตรเหนื่อยเข้าใจเลยว่าทำไมเขานอนเยอะนะครับแล้วก็กินแต่อาหารที่มีประโยชน์และในคลิปต่อไปอยากให้ทำใครต่อสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับทุกคน